ได้ข่าวว่าแถวเนี้ย มันมีอาชญากรรมถ้าจับไอ้ผู้ร้ายคนนี้ได้แล้วก็ ขั้นเราเนี่ยจะขึ้นอีก2ขั้น ปกติมี7ขั้นอันนี้เป็น9ขั้นขึ้นบ้านสบายแล้วตอนนี้ <laughs> ยังยิ้มเจ้า ไปค้นตัวไอ้2คนนั้นเนี่ย
สบายใจ
มึงค้นมันค้นตัว
อะไร เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ย
มานี่นี่ มาหลังนี่เฮ้ย
อุ้ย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  อุ้ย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 เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ยฮะอยู่ดีมาค้นตัวผมได้ยังไงพี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ตาคุณเป็นต้อนะผมขอจับคุณ
เป็นบ้าปะเนี่ยคุณฮะ
ไอ้ตำรวจ
นี่เป็นใครเนี่ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยกินเหล้าหึงเลยเนี่ยคุณกินเหล้าใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงพี่ฉลองปีใหม่ไงคุณเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ผมเป็นตำรวจครับนี่ผม
คุณมียศหรือเปล่าเนี่ย
มีครับผม
พตท
พันตำรวจอับแท็กอะไร
ผมไม่รู้เอาผม
มันจะจับผมเรื่องอะไรผมฉลองปาร์ตี้กัน
ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ผมอยู่ในห้องพี่
แล้วถ้าเกิดคือมันพังลงมาคุณไม่ใส่หมวกกันน็อก3กระทงแล้ว3กระทง30แล้ว แล้วคุณมาแล้วคุณจะไปขับรถป่ะเนี่ย
มันก็ต้องขับเลยว่าผมก็ต้องกลับ
คุณขับไม่ได้คุณต้องโดนจับไปดิโดนนี่ คุณโดน198แล้วเนี่ย
เกี่ยวกับอะไร
ทวีที่3ว่าด้วยการขับขี่มึนเมา คุณไม่รู้เรื่องแล้ว
โทษสูงสุดคืออะไร
ประหารชีวิต ลดให้กึ่งหนึ่งยิงเป้าปั๊บลดให้กึ่งหนึ่งลดให้เหลือ6ลูกธรรมดายิง12ลูก นี่อนาจารคุณอนาจารปะเนี่ย
เมียของผมอะพี่ผมจะทำ
คุณต้องไปบนห้องนู่น
เอาทำไม
ถ้าทำคุณอย่างนี้ก็ผมขอแจมด้วยได้ไหมล่ะ
ขอจับคุณได้ไหมล่ะ
ขอจับคุณทั้ง3คนเลยแม่นะอนาจารนะ
จูบเลยพี่ส้มจูบเลยพี่ จูบตักเลยพี่
อะไร
โคเคนนี่หว่า
เฮ้ย มันกระป๋องสี อะไรกันวะเนี่ย
ใคร คุณตำรวจครับ มานี่ดิ มานี่
เห็นไหม
ผมบอกให้คุณมานี่ไง มานี่
ในเรื่องไม่เห็น
กลัวคนนั่นตาย วิญญาณมึงไม่เห็น
พูดเป็นเล่นพูดเป็นโจ๊ก ผมเห็นเขาอยู่นี่นี่ คุณมาทำอะไรแถวเนี้ย
ผมเจ้าของโรงแรม
ก็ของแรม
ใช่
อันนี้ใครอ่ะ
มึงไม่เห็น
ก็กูเห็นอยู่นี่เนี่ย
มันเป็นวิญญาณจับไม่ได้หรอก
คุณเอาเรื่องมาทำไมเนี่ย
ผมจะฆ่าพวกคุณ
มาฆ่าผมเรื่องอะไร
นั่นเพื่อนผมอ่ะ
หนีไปไหน
ไปในที่ที่เราชอบไปนะ ไปเลยขึ้นเหนือเลย
อากาศกำลังดี
ยิ้มใหญ่แต่งชุดนี้ยิ้ม
เฮ้ย
อีกไม่กี่ปีหรอกนะ เดี๋ยวจะไปบอกให้เขาไปเยี่ยม
บอกใคร
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
มึงเป็นผีช่างพูดเลย
ไปกลับเนื้อกลับตัวซะนะ
เอาละฉันกลับเนื้อกลับตัวแล้ว
ดีแล้ว
บอกเขาอย่าทำอย่าไปฆ่าใครอีกนะ
เขาเป็นคนดี
เหรอ
ทำความสะอาดบ้านซักพงซักผ้า
ทำไมเขาไม่จ้างเขาซักอ่ะ
เขาลองทำดูลองใช้ชีวิตโดดเดี่ยวดู
เอ้า เขาเคยมีคู่มาก่อนเหรอ
เขามีครอบครัว
มึงไม่โทรคุยกันวะ